ตื่นแล้ววันนี้เราจะไป ตรวจบ้านกันค่ะ
เอาไหนแหละ
สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้วกิ๊กโก
สวัสดี
ก่อนออกเดินทางนะคะ เราก็ต้องทานข้าวกันก่อนค่ะ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำของเราสองคนค่ะ เดี๋ยวเราเติมพลังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า ถึงแล้ว
มาแล้วครับ เข้าไปดิ เราจะมาตรวจบ้านกันนะคะวันนี้โอ้ เป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็บ้านเราหลังที่สอง นะคะ
การตรวจบ้านของเราในวันนี้เราจ้างวิศวกรจากทีมงาน All We Check บริการรับตรวจบ้านคอนโดและรับคุมงานก่อสร้างจ้า ก็คือดูได้ใน Facebook ได้เลยนะจ๊ะทุกคน สำหรับบ้านที่มาตรวจในวันนี้ก็คือบ้านของโครงการศุภาลัยนะคะ ไทยบ้านก็จะเป็นบ้านสุภริตนะคะเนื้อที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ก็จะมี สี่ ห้องน้ำอ่าไม่ใช่ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง และ หนึ่ง ระเบียงนะคะ ก็ใช้บริการการตรวจบ้านแบบจ้างแบบมืออาชีพมาตรวจนะทุกคน
ก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ย
ก็ที่เห็นสีแดงแปะนะคะ ก็คือรอยร้าวนะคะ คือ defect ของบ้านเรานั่นเองนะคะทุกคน และที่เห็นที่กำลังจะฉีดน้ำกันอยู่นั้นก็คือฉีดน้ำเพื่อตรวจสอบ น้ำรั่วน้ำซึมเข้าบ้านนะคะ สำหรับการตรวจบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะมีงานประปาและการรั่วซึมนะคะ งานระบบไฟฟ้านะคะ งานหลังคา แล้วก็งาน thermal นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืองานโครงสร้างและสถาปัตย์จ้า พี่เสื้อสีน้ำตาลนี่ก็คือวิศวกรของศุภาลัยเองนะคะ ก็ต้องมาดูหน้างานกับเราด้วยนะคะ ทุกครั้งที่มีการตรวจบ้านไม่ว่าจะเป็นหลังไหนนะคะ วิศวกรของหมู่บ้านนะคะ ก็คือของศุภาลัยเองอ่ะ จะต้องลงมาดูหน้างานพร้อมกับการตรวจบ้านทุกๆ ครั้งนะทุกคน นี่ก็คือการตรวจภายในบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆที่แก้วถ่ายให้ดูนะทุกคน ก็คือรายละเอียดอ่ะมันจะยิบย่อยมากกว่านี้นะ แต่แก้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตรงนี้เนาะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนของวิศวกรที่เข้ามาดูภายในบ้านเรานะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แก้วกับสิบก็ยังไม่ได้เข้าอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จนะ แล้วมันก็ผ่านมาหกเดือนแล้ว แล้วเราเพิ่งได้มาเห็นบ้านนะคะ เห็นบ้านในวันนี้นะคะ แล้วก็มาตรวจบ้านกันเลย ก็รู้สึกโอเคอยู่นะคะ ถึงว่าจะเป็นแบบว่าแบบค่อนข้างแบบเอองานเก็บงานอะไรมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยอะเนาะ แต่เราก็แบบใจชื้นขึ้นมาแหละเพราะว่าบ้านเสร็จแล้วจ้า ดีใจทางนี้ก็คุณสิบเขาช่วยตรวจแบบขั้นพื้นฐานนะคะทุกคน ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนของการสรุปงานนะคะวิศวกรที่เราจ้างตรวจเนี่ยเขาก็จะเรียกวิศวกรโครงการมาก็คือวิศวกรศุภาลัยมาพร้อมกับเจ้าบ้านนะคะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องดีเฟกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเราก็จะมาสรุปเป็นแต่ละหัวข้อไปนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อนก็คือเรื่องจำนวนการตรวจแต่ละประเภทนะคะ หนึ่ง งานระบบประปาและการรั่วซึมนะคะ การตรวจในวันนี้เขาก็คือ ห้าสิบห้า รายการนะคะ สอง งานตรวจระบบไฟฟ้านะคะจำนวนที่เขาตรวจในรอบนี้ก็คือ สี่สิบสี่ รายการนะคะ สาม งานหลังคานะคะจำนวนที่ตรวจในวันนี้ก็คือ ยี่สิบสอง รายการนะคะสี่ งานเทอร์มอลนะคะจำนวนที่ตรวจในรอบนี้ก็คือ สิบเก้า รายการนะคะ ห้า งานโครงสร้างและสถาปัตย์นะคะจำนวนที่ตรวจในรอบนี้ก็คือ สองร้อยสามสิบสอง รายการจ้า แหม สวยๆไปเลยจ้ะพี่จ๋า อ่ะ ต่อไปนะคะเขาก็จะสรุปผลแยกประเภทมาให้เรานะคะว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยแต่ละหัวข้อมีกี่รายการนะคะ ก็คือ หนึ่ง งานระบบประปาและการรั่วซึมนะคะ ผ่าน สี่สิบหก รายการจ้า แต่ไม่ผ่าน เก้า รายการจ้า นั่นหมายความว่าเราต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ สอง งานระบบไฟฟ้าผ่าน สี่สิบสี่ รายการจ้า ไม่ผ่านไม่มีจ้า นั่นหมายความว่าไม่มีการไฟชงไฟช็อตใดๆเอ่ย ไม่มีนะจ๊ะอ่ะ ต่อไปข้อที่สาม งานหลังคาผ่าน ยี่สิบสอง รายการจ้า งานหลังคางานฝ้า ก็คือไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีแตกไม่มีหักนะจ๊ะ ก็คือผ่านฉลุยปุยโป่งไปเลยจ้า และสี่ งานเทอร์มอลนะจ๊ะ ก็คือผ่าน สิบแปด รายการไม่ผ่าน หนึ่ง รายการจ้า นั่นก็คือเราจะต้องไปกำชับกับวิศวกรโครงการอีกทีนะจ๊ะและงานสุดท้ายคืองานโครงสร้างและสถาปัตย์จ้า ไม่ผ่านสักรายการเดียวจ้า สอง ร้อยสามสิบสอง รายการจ้า เก๋ไก่สไลเดอร์ไปลำแม่เอ้ย เออ ยังไงล่ะพี่สาว อะ สรุปง่ายๆเลยนะจ๊ะ สรุปผลการตรวจง่ายๆเลยนะจ๊ะ ว่าบ้านหลังที่ดิฉันซื้อเนี่ย ก็คือหกเจ็ด หกเจ็ดล้านเนาะ ราคามันก็ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบ เออ ถูกๆเนาะ อ่ะ สรุปการตรวจในวันนี้ก็คือเฟรม มีน้ำรั่วซึมนะจ๊ะ ก็คือห้องนอนห้องที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องเก็บงานผนังไม่เรียบนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องแตกร้าวทั้งภายในและภายนอกเลยจ้ะแม่จ๋า และก็เรื่อง อ่า กันสีขอบฝ้าทั้งหมดนะจ๊ะ และเรื่องหนึ่งก็คือปรับดินรอบบ้านให้ด้วยจ้ะพี่จ๋า และบันได ลูกนอนสีเพี้ยนจ้าพี่จ๋า และสีลามิเนตยวบจ้ะพี่จ๋า นี่คืองานที่เราสรุปมาจากงานที่เราจ้างตรวจนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ คือถ้าเราไม่เชี่ยวชาญในด้านไหนเราก็ควรจะจ้างตรวจนะจ๊ะ ไม่ดันทุรังนะจ๊ะที่จะตรวจเอง เพราะเราจะไม่เห็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราจะไม่เห็นเลยนะจ๊ะทุกคน นี่คือข้อดีของการจ้างตรวจบ้านนะคะ หากท่านใดนะคะ ยังลังเลในการจะจ้างตรวจบ้านใดๆก็ตามนะจ๊ะ ก็ให้มาดูคลิปดิฉันนะคะว่า อ่า ควรตรวจหรือไม่จะคุ้มราคาที่ตรวจหรือไม่ใดๆนะคะ เพราะว่าการตรวจบ้านหนึ่งครั้งมันก็ไม่ได้ราคาแบบว่าสี่สามห้าพันเนาะ มันก็เกินราคาไปกว่านั้นนะจ๊ะ ก็ชั่งใจแล้วพิจารณาดูกันนะจ๊ะว่าควรอ่าจ้างตรวจบ้านดีหรือไม่นะจ๊ะ แต่สำหรับตัวดิฉัน ดิฉันมองแล้วว่าคุ้มเกินราคานะคะ เพราะว่าบ้าน <laughs> ไม่ได้ราคาถูกๆ บ้านจะอยู่กับเราไปอีกนานนะจ๊ะ ก็อ่ะ ตรวจไปเลยละกันนะจ๊ะ นี่คือความเห็นของดิฉันนะคะทุกคน ใดๆที่ดิฉันได้พูดไปจำนวนจำนวนตรวจหรือว่าผลสรุปตามประเภทใดๆก็แล้วแต่นั้น ก็คือดิฉันได้ report มานะจ๊ะทุกคน การจ้างตรวจมันก็จะมีดีข้อหนึ่งก็คือเขาจะมี report ให้คุณนะคะ ไม่ว่าการจ้างตรวจจะเสร็จสิ้นไปแล้วก็ตาม คุณจะสามารถตรวจเองได้โดยการถือใบ report มาตรวจเองได้เลย หลังจากที่เราจ้างตรวจเสร็จสิ้นไปแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละเลิศ มันเลิศตรงนี้แหละทุกคน มันเลิศตรงนี้แหละ อืม และนี่ก็คือการตรวจบ้านครั้งแรกของแก้วและสิบนะคะทุกคน defect มันก็จะเยอะมากๆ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 เหมือนกับที่ได้พูดไปในต้นคลิปเนาะ ก็มันเยอะจริงๆอะนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอ่า วันแรกนะคะ ครั้งแรกที่เรามาตรวจนะคะ แต่เราก็รู้สึกดีที่เราได้อ่าตัดสินใจจ้างวิศวกรมาตรวจนะทุกคน
ลูกค้า
ค่ะ
ในสามวัน
ได้
ตามอีเมลที่กรอกในข้อมูลนะครับ แล้วก็จะส่งให้กับทางโครงการด้วย
ได้
ค่ะ
อันนี้พี่จะส่งให้ผมเลยหรือว่าให้ทางลูกค้า
สุดท้ายแล้วเขาก็จะส่งข้อมูลให้กันเพื่อให้โครงการหมู่บ้านเนี่ยแก้ไขบ้านเราต่อไปจ้า
อ่าเดี๋ยวส่งสองทางเลยครับ ส่งสองทางเลย ได้ได้พี่ได้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า